เป็น G หก พี ดี ทำประกันได้ไหมนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่วันนี้ก็เจอกับอาร์ตอีกแล้วนะครับผมก็มาตอบคำถามว่าเป็น G หก พี ดี เนี่ยทำประกันสุขภาพนะฮะต้องย้ำว่าสุขภาพด้วยนะครับประกันสุขภาพได้ไหมครับต้องตอบว่าได้ครับผมแต่ว่าได้ที่ฟิลิปที่เดียวนะที่อื่นเนี่ยอาร์ตไม่มั่นใจนะครับผมแต่ว่าเท่าที่เท่าที่ทราบมาคือถ้าเป็น G หก พี ดี เนี่ยที่อื่นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะถูกเพิ่มเบี้ยนะครับผมแต่ไม่ใช่ที่ฟิลิปครับผมที่ฟิลิปนะถ้าเป็นประกันสุขภาพนะครับผมรับทำปกตินะครับผมแผนไหนก็ซื้อได้ครับเหมาจ่ายแยกจ่ายได้หมดทุกแผนเลยครับผมอันที่สองครับจุดเด่นมากๆคือลูกของคุณพ่อคุณแม่ไม่ถูกเพิ่มเบี้ยด้วยครับ อันนี้เป็นอะไรที่เด็ดมากๆอาร์ตบอกเลยนะผมไม่ถูกเพิ่มเบี้ยนะครับผมนะแต่จุดนิดนึงครับผมมี remark เนี่ยหมายเหตุนิดนึงก็คือจะไม่คุ้มครองโรค G หก พี ดี และโรคสืบเนื่องด้วยนะโรคสืบเนื่องด้วยอาร์ตต้องใช้คำว่าสืบเนื่องเดี๋ยวบางท่านจะบอกว่าเอ้ยไม่คุ้มครอง G หก พี ดี แล้วเป็นโรคนู้นโรคนี้หลังจากที่เป็น G หก พี ดี แล้วนะประกันก็ไม่คุ้มครองนะผมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าป่วยเป็นโรค G หก พี ดี ครับผมแล้วมีโรคสืบเนื่องตาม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 กันมาไอ้โรคที่ตาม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 กันมาเนี่ย ประกันไม่คุ้มครองนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วนะผมก็ต้องทำความเข้าใจในจุดนี้ด้วยแต่ไม่ต้องตกใจไปครับคุณพ่อคุณแม่ครับประสบการณ์อาร์ตดูแลนะผมเด็กที่เป็น G หก พี ดี มา สามสิบถึงสี่สิบ คนแล้วนะผมไม่มีใครเลยนะครับผมป่วยเป็นโรค G หก พี ดี ครับ และป่วยเป็นโรคอะไรคุณอาร์ตเด็กๆพวกนี้ก็เหมือนเด็กๆทั่วไปเลยครับผมไข้หวัดหลอดลมอักเสบปอดอักเสบ อาร์ เอส วี ไฮแปงเจอหน้ามือเท้าปากนะครับผมแล้วก็มีอุบัติเหตุนะครับเด็กเด็กเกมกันพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะครับไม่เคยมีใครเคลมด้วย G หก พี ดี สักคนเลยครับคุณพ่อคุณแม่ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเป็น G หก พี ดี ทำประกันสุขภาพได้ไหมครับผม ได้นะครับผมแต่ว่าต้องที่ฟิลิปเท่านั้นนะครับผมได้ทุกแบบเลยนะครับเหมาจ่ายแยกจ่ายได้หมดเลยนะครับผมแล้วมากกว่านั้นนะครับผมประกันชีวิตต่างๆก็ทำได้นะครับผมเงินออมเพื่อการศึกษาออมระยะสั้นออมระยะยาวนะผมได้หมดเลยนะครับผมได้หมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วครับผมคลิปนี้นะผมก็จะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นนะผมมีลูกเป็น G หก พี ดี เนาะหรือใครมีเพื่อนนะใครมีเพื่อนที่แบบมีลูกเป็น G หก พี ดี เนี่ยเอาคลิปนี้ให้เขาดูนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับผมเพราะว่านะครับผมหลายๆที่เนี่ยไม่รับทำประกันให้เด็กกลุ่มนี้เลยนะครับผมวันนี้คลิปนี้ก็คือเป็นความหวังใหม่ของกลุ่มคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกเป็น G หก พี ดี เลยนะครับผมนะฮะก็ฝากด้วยนะครับผมถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมยังไงก็ inbox หาหรือโทรหาได้เลยนะครับผมยินดีที่ได้ดูแลทุกๆท่านครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ